เจนเอ้ยกลับจากงานมาแม่ก็ต้องมานั่งป้อนข้าวลูกเนาะ อุ้ย แก3 ขวบแล้วไม่ใช่เหรอเจน แกไม่จะให้แม่ป้อนข้าวอีกละ ดูมันคำว่าทีนะ ป้อนข้าวก็มันเข้าไปอีก แม่มันทำอะไรกลับมาทำงานกลับมาต้องทำอะไรป้อนข้าวลูก แทนที่จะป้อนอีนุ่งโบป้อนอีนุ่งเจน
ป้าหนูอยากโดนป้อนข้าวบ้างนะมี่
<laughs> ไม่ต้องทำมันกินได้มันก็กินเองเลยนุ่งโบ นี่พี่เจนเขาฟันฟางหักเป็นแก่หลายแล้วเจนอะมา กินนะก็ดื้อแล้วก็โดดก็เด้งมาทางไหนวิ่งกิน ไม่ได้นะลูก นั่งกินก็กินไปเฉยๆ เป็นเด็กน้อยเลยนะ เป็นป้อนพี่เหน่งตอนเด็กๆนะวิ่งไปกินค้ำก็ตีเลยวะ ป้อนข้าวลูกแล้วมาป้อนข้าวแมวอีกอะ
ป้าหนู
<laughs> เกิดเป็นแม่แมวลำบากลำบนเข็นใจ สารพัดสารเพ เดี๋ยวกูไปทำบุญอีกอะเครียด เครียดเมื่อไหร่ไปทำบุญอะ โบ
หนูแต่งตัวอยู่ข้างหลังแม่เลย
<laughs> มึงเลี้ยมเลยไปทำบุญก็แม่เลยเปอร์
จามี่ หนูแต่งตัวอยู่อี
เอาไหมคะ เลี้ยเข้าไปในเงาดากมึงอะ นี่บ้านคนหรือบ้านอะไรเนี่ยหนู ฮะ
หนูชอบล็อกๆไงมี่
ฉลาดนะลูก ขี้หูขี้ตาทำแฉะ น้ำเดือ
จามี่
อ่ะบ่อ่ะ
ไม่จำอะไรหนูเว้ย
จะป้อนหนูอะเด็
ป้าอะไรอ่ะ
ป้อนข้าวอะเด็
ป้าจำไหมหนูโตแล้วหนูกินเองได้
เอาที่กินเองได้ก็เอาเลย
นี่ไงหนูกินเองได้หนูไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะ
งั้นอีพี่มันก็เป็นเด็กน้อยสิ3 ขวบก็เหมือน3 วันนะมั้งกูว่า อีน้องนุ่นอีน้องเจนพี่มึงอะ อ่ะ เบอร์
ไม่อย่าป้อนหนูหนูอายเขาหนูไม่ใช่เด็กน้อย
มึงนี่มันกินยากกินเย็น จะวางไว้อย่างเงี้ยไม่กินก็ช่างมันเถอะ ปล่อยมันอดตาย เดี๋ยวไปทำบุญอีกกับเครียดอะ
จะบุญไหม
เครียดเนี่ยนี่ เอาเลยเนี่ยใส่กระเป๋าไปเนี่ย เครียดอะ เครียดก็จะพาไปทำบุญนะสิ เอาหันมาทางนี้ หัน
จังไหนอะหนูงงหมดแล้วนี่
งงไปหมดแล้วเนี่ยทางไหนหน้าไหนหลังไอ้โบ
หนูงงหนูกินเองแม่ป้อนนายเขา
กินไป
หนูไม่ใช่แมวเด็กแล้วเนอะหนูตัวเป็นสาวแล้วสาวสะพรึงเนอะ จะป้อนนายเขาหนูจะกินเอง
วาเลนไทน์นี้ใครก็มอบเอ็นดอกไม้อย่างมึงโบ มอบปลาย่าง มอบกลางป่ามึงมั้งโบ กินเป็นป่ะ
ให้เป็นนะ
สมัยนี้กินเป็นแม่กลางป่ากลางปูเนี่ย
ไปดีกว่า
หลายเรื่องลูกบ้านเนี่ย อาหารเปียกอาหารแห้ง วันหลังกูจะกินข้าวสารนะอมแม่งในปาก บานย้ำไหนให้แม่งบานไป เอางั้นนะ